بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เกี่ยวกับสัญญาณต่างๆหรือเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นก่อนที่โลกนี้จะดำเนินไปสู่การอวสาน ก่อนที่โลกนี้จะพินาศย่อยยับไป เป็นสิ่งที่ท่านศาสดา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจน มีเป็นร้อยๆสัญญาณ ที่ ถ้าหากว่าเราได้เข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาและทำความเข้าใจ เราจะพบว่าสิ่งที่ คนที่ชื่อมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นคนที่ชาวโลกต่างรับรู้ว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ได้นำสิ่งที่เป็นสัจธรรม นำในสิ่งที่เป็นความจริงทุกประการมาบอกแก่ชาวโลก และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ สิ่งที่ท่านบอกว่าเป็นสัญญาณที่จะเกิดขึ้นในยุคท้ายๆ ก่อนวันอวสานโลกจะอุบัติขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่ท่านได้พูดเอาไว้แล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี สิบสี่ ศตวรรษที่แล้วที่ท่านได้พูดเอาไว้ ณ เวลานี้สิ่งที่ท่านได้พูดเอาไว้มันเป็นจริงทุกประการไม่มีเลยแม้แต่สัญญาณเดียว ไม่มีเลยแม้แต่ เอ่อ เรื่องเดียวที่ท่านได้พูดเอาไว้แล้วมันไม่เป็นจริงไปตามสิ่งที่ท่านพูดเอาไว้ ยกเว้นในบางสัญญาณเท่านั้นแหละซึ่งซึ่งมันยังไม่ปรากฏชัดแต่อย่างไรก็ตามแต่สัญญาณที่ปรากฏชัดแล้วนะครับเป็นร้อยๆสัญญาณที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเรา วันนี้เรามาถึงสัญญาณวันอวสานโลกสัญญาณที่ ยี่สิบสอง นะครับ สัญญาณที่ ยี่สิบสอง ตรงนี้ บรรดานักวิชาการอิสลามได้ให้ข้อสรุปว่า บรรดาสตรีจะแต่งตัวโป๊เปลือย ไร้ยางอาย นุ่งสั้นห่มสั้นเดินยักย้ายสายสะโพกยั่วยวนเพศตรงข้าม ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สัญญาณนี้มันชัดเจนหรือยังในสังคมบ้านเราเอาเฉพาะบ้านเรานี่แหละไม่ต้องไปดูในสังคมต่างประเทศ เพราะว่าสังคมต่างประเทศเนี่ยเขาก้าวล้ำเหตุการณ์ตรงนี้ไปมากแล้ว ไม่ใช่เดินแต่งตัวโป๊เปลือยกันอย่างเดียว แม้กระทั่งเดินแก้ผ้าในสถานที่สาธารณะ คนเหล่านั้นก็ทำกันมาแล้ว ร่วมเพศกันบนรถเมล์ก็มีการถ่ายออกมาเป็นข่าวคราวมาถึงเราแล้ว นั่นประเทศที่พัฒนาแล้วเขาทำกัน แต่ในส่วนที่ในประเทศไทยของเรากำลังระบาดอย่างแพร่หลาย คนที่แต่งกายในลักษณะที่ปกปิดมิดชิด ถูกกล่าวหาว่าเป็นสาวพ่อขุน หมายถึงยุคพ่อขุนรามคำแหง ที่แต่งตัวในลักษณะที่ทึนทึก คนอย่างนี้เข้าสังคมไม่ได้ถ้าจะหากว่าจะเข้าสังคมได้เป็นคนทันสมัยเป็นคนโมเดิร์นก็จะต้องแต่งตัวสั้นๆโป๊โป๊เปื่อยๆแล้วก็เดินยักย้ายส่ายสะโพก ก็จะต้องดูแลหุ่นของตนเองเนี่ยให้งดงามกินยาลดความอ้วนกินอาหารน้อยๆทรมานตัวเองเพราะว่าถ้าอ้วนแล้ว ผู้คนเนี่ยเขาเห็นก็จะเอือมระอาแล้วก็จะใส่ชุดที่มันทันสมัยไม่ได้ แม้กระทั่งในการเดิน ยักย้ายส่ายสะโพกในการใส่ชุดเป็นนางแบบใส่ชุดต่างๆนะครับที่เดินบนแคทวอล์ก สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสัญญาณวันกิยามะห์หรือสัญญาณที่จะเกิดขึ้นก่อนวันอวสานโลก ซึ่งมันชัดเจนมากเหลือเกินที่ที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรา ก่อนอื่นที่จะลงไปในรายละเอียดถึงเรื่องนี้นะครับเรามาดูก่อนว่า คำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศาสนทูตแห่งพระผู้เป็นเจ้าที่ได้บอกเอาไว้ถึงเรื่องนี้เนี่ย มันมีบันทึกอยู่ในหนังสือเล่มไหน เรื่องนี้นะครับ อยู่ในหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ในหนังสือซอฮีฮ์ของอิหม่ามมุสลิมรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ซินฟาน มินอะฮลินนาร ลัมอารอฮุมาริจาลุนมะอะฮุมซิยาตุนกะอัซนาบิลบะกร ยัดริบูนบิฮันนาส วะนิซาอุนกาซิยาตุนอาอิลาตุน มาอิลาตุนมามีลาตุน รุอูซุฮุนนะกะอัสนิบะติลบุคติลมาอิละ ลัมยัดคุลนันญันนะวะลัมยะญิดรีฮะฮาวะอินนะรีฮะฮาละยูจัดมินมาซีรติกะซาวะกะซา หะดีษบทนี้มีใจความว่า ในการต่อไปหมายถึงในเวลา ต่อไปในอนาคตข้างหน้าในยุคท้ายๆเนี่ย ในหมู่มนุษย์แล้วจะมีบุคคลอยู่สองประเภทที่ถูกตัดสินว่าเป็นชาวนรก ซึ่งฉันเองเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน นี่นบีพูดในขณะที่ท่านนบีก็ยืนยันนะครับว่าท่านเองก็ไม่เคยเห็นบุคคลสองประเภทที่ท่านจะบอกต่อไปนี้มาก่อน แต่ในยุคของเราเราได้เห็นแล้วว่ามันเป็นจริงตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ บุคคลทั้งสองประเภทนั้นก็คือหนึ่งบรรดาผู้ชายทั้งหลายที่ในมือของเขาเนี่ยถือแส้เหมือนกับหางวัวไล่ตบตีผู้คนในที่ต่างๆ ตรงนี้บรรดาอุลามะหมายถึงบรรดาผู้ชายที่ซาดิส ที่มีไม้เรียวมีแส้นี่นะครับเฆี่ยนตีผู้หญิงก่อนที่จะร่วมประเวณี สิ่งนี้ไม่เคยเกิดแม้ว่าในสังคมสมัยญาฮิลียะห์ สมัยอาหรับยุคงมงายเนี่ยก็ไม่เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่มาในยุคเราเนี่ยเกิดแล้ว ผู้ชายจะไม่เกิดอารมณ์เพศถ้าหากว่าไม่ได้เฆี่ยนตีผู้หญิงเสียก่อน และผู้หญิงบางคนก็ชอบนะครับผู้ชายซาดิสแบบนี้ ต้องการให้สามีตนเองนั้นใช้ไม้เรียวเนี่ยเฆี่ยนตีตัวเองให้ผิวหนังได้พบกับความเจ็บแสบเสียก่อนแล้วอารมณ์เพศก็จะเกิดขึ้น ท่านนบีบอกว่าในยุคท้ายๆเนี่ยคนเหล่านี้นะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงจะมีมาก แล้วก็จะระบาดออกไปในสังคม นี่คือประเภทแรก ประเภทที่สองคือส่วนที่เราได้คุยถึงสัญญาณวันอวสานโลกสัญญาณนี้ นั่นก็คือบรรดาสตรีที่สวมใส่เสื้อผ้าบางโป๊เปลือยเดินยักย้ายส่ายสะโพก ที่ศีรษะของนางนี่นะครับ ก็จะมี มีการทำทรงผมให้นูนขึ้นไปเหมือนโหนกอูฐ ทำให้ฟู หรือทำในรูปทรงต่างๆที่ที่เป็นทรงที่แปลกๆเราได้เห็นจากนางแบบ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศของเราหรือต่างประเทศก็ตามทรงผมที่เขาทำกันนะเป็นแบบไหน ทรงแปลกๆนะครับฟูออกมาไม่ใช่เป็นผมที่อยู่ในสภาพปกติธรรมดาแต่ก็จะฉีดน้ำยาแล้วก็ทำให้มันฟูออกนะครับ คนเหล่านี้จะแต่งตัวโป๊เปลือยเดินยักย้ายส่ายสะโพก ท่านนบีบอกว่าบุคคลทั้งสองประเภทนี้จะไม่ได้เข้าสวรรค์ และจะไม่ได้พบกลิ่นไอของสวนสวรรค์ และแท้จริงกลิ่นไอของสวนสวรรค์นั้นไปไกลในระยะที่ไกลมากกลิ่นสวรรค์นี่ไปในระยะไกลมากคนเหล่านี้ไม่ได้พบกลิ่นไอของสวนสวรรค์ก็แปลว่าอยู่ไกลจากสวรรค์ของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์อย่างมากมาย ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เราลองมาดูนะครับว่าคนในยุคนี้ที่แต่งตัวโป๊เปลือยเนี่ย มันมีน้อยหรือเปล่าในสังคมบ้านเรา ส่วนใหญ่แล้วมีมากเหลือเกิน แล้วมันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้บรรดาผู้ชายทั้งหลายที่มีความหื่นกระหายทางอารมณ์เพศ รู้สึกเมามันรู้สึกมีความสุขรู้สึก มีความต้องการทางเพศขึ้นมาที่ได้เห็นสตรีเหล่านั้นเนี่ยแต่งตัวในลักษณะที่โป๊เปลือย เราจึงเห็นได้ว่าสตรี มีการนุ่งสั้นห่มสั้นแต่งตัวโป๊เปลือยยั่วยวนเพศตรงข้ามนี่อย่างมากมาย มันจึงเป็นสาเหตุประการหนึ่งนะครับทำให้การทำซินาเนี่ยแพร่หลายไปในสังคม ทำซินาในที่นี้ก็หมายถึงการผิดประเวณี การสมสู่กันระหว่างผู้ชายผู้หญิงโดยไม่ผ่านการแต่งงาน จะเป็นไปด้วยความยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามแต่มันจะระบาดไปในสังคมของเราอย่างมากมายซึ่งประเด็นที่บอกว่าการผิดประเวณีจะระบาดไปในสังคมอย่างมากมายเนี่ยเป็นสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณหนึ่งซึ่งเราได้พูดคุยทำความเข้าใจกันไปแล้ว มันระบาดหนักจนกระทั่งเด็กประถมเนี่ย หาความสุขทางเพศกันแล้ว ระบาดหนักจนกระทั่งพ่อ ทำกับลูกสาวของตนเองแม่ ผิดประเวณีกับลูกชายของตนเอง พี่ป้าน้าอาก็หาความสุขกับลูกๆหลานๆของตนเอง สิ่งเหล่านี้มันระบาดไปมากเหลือเกินสาเหตุประการหนึ่งก็คือการที่สังคมนั้นยอมรับเอาวัฒนธรรมแห่งการแต่งตัวแบบโป๊เปลือยเนี่ยเข้ามาปฏิบัติในสังคม คนเราเนี่ยลองคิดดูนะ ศาสนาก็ไม่ค่อยมี คุณธรรมในชีวิตของศาสนาก็ไม่เอาไปปฏิบัติกันห่างศาสนาและปรากฏภาพแห่งความโป๊เปลือยที่มาจากเพศตรงข้ามเกิดขึ้นต่อหน้า อะไรมันจะเกิดขึ้นถ้าไม่ใช่การผิดประเวณี ดังนั้น สังคมจึงมีความแพร่ระบาดอย่างมากในเรื่องของการผิดประเวณี พ่อแม่บางคน หนัก นะครับมีความคิดที่ต่ำทรามมากและถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในขั้นอาการของคนที่หนักมาก ในเรื่องของศาสนา ส่งเสริมให้ลูกของตนเองเนี่ยแต่งตัวในลักษณะที่โป๊เปลือย โดยคนเหล่านั้นเนี่ยมีเหตุผลว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าไม่ให้ลูกแต่งตัวแบบนี้แล้วลูกเราจะไปคบหาสมาคมกับใครครูก็ไม่ชอบเพื่อนก็ไม่ชอบและจะเข้าไปอยู่ในสังคมได้อย่างไร จนกระทั่งผมเคยเรียนให้พี่น้องทราบไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่า พ่อแม่บางคนเนี่ยไปเจอถุงยางอนามัยในกระเป๋าสตางค์ลูก พ่อแม่พูดกันว่า เราต้องยอมรับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ดีด้วยซ้ำไปที่ลูกของเราเนี่ยรู้จักพกถุงยางอนามัยในกระเป๋าเพื่อที่จะป้องกันตนเองเพราะถ้าเกิดว่าแต่งตัวโป๊ะๆเปลือยๆอย่างเงี้ยไปกับเพื่อนๆในกลุ่ม เกิดพลาดท่าเสียทีอย่างน้อยๆสองอย่างที่ลูกของเราจะไม่ประสบก็คือไม่เป็นโรคเอดส์ไม่ติดโรคแล้วก็ไม่ตั้งครรภ์ พ่อแม่ปัจจุบันนี้คิดได้แค่นี้เองนะครับ คิดกันแค่นี้ ลูกพกถุงยางอนามัยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่ส่งเสริมและมีหนำซ้ำนะครับยังส่งเสริมให้ลูกของตนเองเนี่ยแต่งตัวในลักษณะที่นุ่งสั้นห่มสั้นแต่งตัวโป๊เปลือย เหตุผลก็คือว่าจะได้จะได้เข้ากับเพื่อนฝูงได้จะได้อยู่ในสังคมได้เพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วมัวจะมาแต่งตัวคลุมฮิญาบมิดชิดอย่างนี้แล้วจะไปเข้าสังคมได้อย่างไรเรียนจบมาแล้วจะไปทำงานที่ไหนถ้าหากว่าต้องแต่งกายมิดชิดอย่างนั้น พ่อแม่มุสลิม คิดกันได้เพียงแค่นี้ ห่างศาสนาแล้วก็เป็นความคิดที่ต่ำทรามมากเหลือเกิน เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนในสังคมของเราอย่างมากมายทีเดียว ประการต่อมา ผู้หญิงบางคน ที่ก้าวเข้าไปสู่การแต่งกายโป๊เปลือยนุ่งสั้นห่มสั้น คนเหล่านั้นคิดว่าการทำอย่างเนี้ย เพื่อที่จะให้ผู้ชายเนี่ยเขารู้ว่าตัวเองเนี่ยสวย ตัวเองเนี่ยรูปร่างดีสวย ถ้าหากว่าไม่แต่งตัวโป๊เปลือยแล้วเนี่ยผู้ชายที่ไหนเขาจะมามอง ผู้ชายที่ไหนเขาจะมารู้ว่าเราเนี่ยมีสรีระมีร่างกายมีหุ่นที่สวยงาม แล้วเขาจะมาขอเราแต่งงานได้อย่างไร ผู้หญิงที่ห่างห่างศาสนา ผู้หญิงที่เป็นลูกน้องของชัยฏอนก็คิดได้แค่นี้แหละ ก็เลยจำไปทำมาเนี่ยคุมฮิญาบไม่ได้ จะต้องแต่งตัวโป๊เปลือยเพื่อที่จะให้ผู้ชายเหล่านั้นเขาเห็นว่าเราก็รูปร่าง ไม่แพ้ใครเหมือนกัน แล้วก็จะได้ให้ผู้ชายเนี่ยเข้ามาสนอกสนใจตัวเอง นี่พี่น้องครับ คนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นผู้ชายที่มีคุณธรรมเป็นคนดีจริงๆเนี่ย เขาไม่ได้เฟ้นกันที่เรื่องของหน้าตา เสมอไป หน้าตาอาจจะพอดูบ้างนะครับแต่ว่าเขาเน้นที่หัวใจ นะครับเน้นที่หัวใจกันมากกว่า จึงมีคำพูดที่ออกมาว่า คนจะสวยเนี่ยสวยที่จิตควรคิดหา คนจะงามน่ะงามที่ใจใช่หน้าตา ดังนั้นคนที่จะงดงามตามทัศนะของคนที่มีศีลธรรมคนมีศาสนาเนี่ยมันต้องงามที่ใจใจมีศาสนาใจสะอาดไม่แต่งตัวโป๊เปลือยนั่นแหละ ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนดีและผู้ชายที่ดีๆเขาก็จะหาผู้หญิงประเภทนี้ ประเภทแต่งตัวโป๊เปลือยเดินไปที่ไหนใครก็คิด คิดในทางที่ไม่ดีเคินไปเดินไปที่ไหนคนคนอื่นเขาก็ดูถูกเอาเขาก็เหยียดหยามเอาอย่างนี้ไม่เหมาะสมหรอกที่จะมาเป็นเป็นแม่ของคนที่ดีที่มีศีลธรรมทั้งหลาย แต่ว่า สังคมของเราก็เป็นสังคมที่ยอมรับเอาหนทางของชัยฏอนเนี่ยมาปฏิบัติ มันชินซะแล้วกับการที่จะต้องแต่งตัวแบบโป๊เปลือย อ้างว่าทันสมัยเข้ากับสังคมได้แต่งกายคุมฮิญาบมันร้อนเราอยู่ในประเทศแถบร้อนแต่งกายอย่างนั้นเนี่ยเหงื่อมันออกแล้วก็มันก็มีกลิ่นก็ต้องแต่งกายแบบโป๊เปลือย แล้วในที่สุด ความเสียหายมันก็เกิดขึ้นในสังคมอย่างมากมาย ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นักวิชาการบางคนนะครับเขาบอกว่า คนในกลุ่มของบรรดาสตรีเนี่ย นิยม ขายบริการทางเพศในยุคท้ายๆจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนุ่งสั้นห่มสั้น สวมชุดโป๊เปลือยเพื่อต้องการให้ได้มาซึ่งปัจจัยในการที่จะมาสนองความต้องการของตนเอง อันนี้ก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งที่อุลามะได้อธิบายเอาไว้ นั่นหมายความว่า คนที่แต่งตัวในลักษณะที่โมเดิร์น ตามสมัย ไม่ยอมตกรุ่นนะครับ แฟชั่นรุ่นไหนก็ตามแต่นะครับตามทันทุกรุ่น นั่นแหละนะครับเป็นทาสของวัตถุนิยมแล้วในที่สุดตนเองไม่มีสตังค์ก็ต้องขายเรือนร่างของตนเองพลีให้แก่ผู้ชายที่มีเงินที่จะมาระบายความใคร่บนเรือนร่างของตนเอง และตัวเองก็ได้ปัจจัยมาเล็กๆน้อยๆ ด้วยความคิดแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ระบาดไปมากแล้วนะพี่น้องครับ เพราะว่า ผู้หญิงที่มีหน้าตาสวยขึ้นมาหน่อยนะครับ จำนวนมากทีเดียวที่มีความคิดว่าเรียนจบปริญญาตรีเนี่ย เริ่มต้นทำงานก็ เจ็ดแปดพัน กว่าจะขยับไปถึงหมื่นบาทเนี่ยทำงานถึง สี่ห้า ปีกว่าเงินเดือนจะขึ้นไปถึงระดับนั้น เดือนหนึ่งทำงานได้แค่หมื่นกว่าบาท แต่ถ้าหากว่ายอมที่จะพลีกายของตนเองให้แก่ผู้ชายเพียงคืนเดียวบางทีได้ถึง ห้าพัน คืนเดียวได้ถึงหมื่นหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่าเราก็ไม่ขายบ่อยเดี๋ยวมันจะทรุดโทรม ก็เดือนหนึ่งสองครั้งสามครั้ง ทำงานเอาร่างกายเนี่ยพลีให้แก่ผู้ชายที่มีความกระหายทางตัณหาราคะ สักคืนหนึ่งสองคืนเดี๋ยวได้ตังค์แล้วดีกว่าไปนอนนั่งทนทำงานอยู่เป็นเดือนๆแล้วได้แค่หมื่นหนึ่งได้สตังค์เท่าๆกัน แถมการที่จะไปขายบริการทางเพศเนี่ยมันสนุกด้วยมันตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขนอนบนที่นอนนิ่มๆแล้วก็ได้ความสุขด้วยแล้วก็แถมยังได้สตังค์อีกต่างหาก คนในยุคนี้คิดกันแบบนี้แล้วด้วยความคิดแบบนี้แหละมันจึงผลักดันให้ผู้คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรีเพศนะครับ มีการแต่งตัวในลักษณะที่โป๊เปลือยกันอย่างมาก เป็นเพราะว่าตลาดในสังคมในการที่จะซื้อบริการทางเพศจากกลุ่มของผู้ชายเนี่ยมันมีเยอะ เมื่อมันมีเยอะแล้วจะซื้อจากใครล่ะ ก็ต้องซื้อจากบุคคลที่ตนเองมองแล้วนะครับเห็นแล้วว่าหุ่นดีรูปร่างดีหน้าตาสวย ก็จะแต่งตัวโป๊เปลือยกันอันนี้ก็เป็นอีกอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ผลักดันให้ผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยต้องแต่งตัวกันโป๊เปลือย การทำงานในบริษัทบางแห่ง นี่เป็นสิ่งที่อุลามะได้อธิบายเอาไว้นะครับการทำงานในบริษัทของบางแห่งเนี่ย ก็จะต้องแต่งตัวในลักษณะที่โมเดิร์น มาแต่งตัวปิดๆทั้งหมดเลยเนี่ยเขาไม่รับเข้าทำงาน ด้วยสตรีมุสลิมะบางคน ยอมที่จะปลดเปลื้องเปิดเผยเอาเราะห์ของตนเองไปแลกกับเงินเดือนเพียงไม่เท่าไหร่ก็ยอมที่จะถอดฮิญาบยอมที่จะ เปลื้องเสื้อผ้าที่เป็นแขนยาวกระโปรงยาวแล้วก็มาสวมเสื้อผ้าที่สั้นๆโดยอ้างว่าก็จะได้เข้าทำงานในบริษัทต่างๆจะได้มีเงินเดือนกิน สิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ผลักดันให้กลุ่มคน ของสตรี โดยเฉพาะมุสลิมะบางคนที่ห่างไกลกับศาสนานะครับหันเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแต่งตัวโป๊เปลือย ตามที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ตรงนี้นะครับมันเป็นยุคสุดท้ายที่มันจะเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ ข้อสรุปที่เราได้ได้ เราได้จากการพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่ยี่สิบสองตรงนี้ก็คือ บรรดาสตรี จะแต่งตัวโป๊เปลือยไร้ยางอาย นุ่งสั้นห่มสั้นเดินยักย้ายสายสะโพกเพื่อที่จะยั่วยวนเพศตรงข้ามโดยไร้ยางอาย นี่คือเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก่อนที่โลกนี้จะดำเนินไปสู่การอวสานนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์